โอไฮโอโกไซมัสครับทุกคน วาตาชิวะปิโปเดส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ย ผมจะมาบอกถึง ทำไม ผมถึงหันมาสนใจเรื่องของธรรมะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครๆได้ยินคำว่าธรรมะแล้วเนี่ย ก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวใช่ไหมครับ เป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าใจ แต่จริงๆแล้วธรรมะนั้นเป็นเรื่องของตัวของเรานี่แหละครับผม และสาเหตุที่ผมหันมาสนใจเรื่องของธรรมะนั้นก็คือ ผมอะมีความทุกข์ครับ และผมมีความความทุกข์ยังไง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนอะผมอะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่คาดหวังเยอะมาก ผมเป็นคนที่มีอารมณ์โกรธเยอะมาก เป็นยักษ์เป็นมาร และมีอีโก้ มีอีโก้ด้วย แล้วก็ เป็นคนที่คิดมาก คิดมาก คิด คิดมาก คิดวนแบบมัน มันหยุดคิดไม่ได้ครับ แล้วมันก็ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และ และ และมันก็แบบ สุดท้ายมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แล้วมันก็ทุกข์ครับ มันก็ทุกข์มาก และคนที่แบบ ไม่ค่อยฟังใครอ่ะ มีอีโก้สูงอ่ะ ต้องเจออะไรแรงๆ อย่าง เช่นผมเนี่ย มัน มันมีแค่ความทุกข์เท่านั้นนะที่จะสอนคนเหล่านี้ได้ครับ จริงๆนะ และนี่แหละคือสาเหตุที่ผมเนี่ยหันมาสนใจเรื่องของธรรมะครับผม แล้วผมอะมาสนใจธรรมะตอนไหนล่ะ ถ้าตั้งแต่แรกเลยก็ตอนม.ปลายนู่นแหละ ตอนนั้นนะก็แบบติดตาม ติดตามเพจในเฟซ เฟซบุ๊กอะเกี่ยวกับธรรมะ มันจะมีรูปภาพพร้อมกับเป็นประโยคที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ไว้อะ อ่า นั่นแหละก็ติดตามไว้ แล้วก็สวดมนต์ สวดมนต์ก็สวด นั่งสมาธิ แต่บอกเลยว่านั่งสมาธิ ผมนั่งไม่ได้เลย ผมนั่ง ผมนั่งไม่เคยสงบเลยครับ มัน พอ พอนั่งแล้วมัน มันรู้สึกแบบ มันไม่ค่อยไปไหนอ่ะ เข้าใจไหม แล้วก็ผมก็ไป ไปวัดทำบุญถวายสังฆทานพวกนี้ครับ ก็ทั่วไป และเคยเป็นสายมูก็เคยเป็น แบบไป ขอพรไป ขอเทพไทยเทวาพวกนี้นะครับ ผมก็เคยทำมาเหมือนกัน แต่ผมก็อธิษฐานถึงนิพพานถึง คำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้ามาตลอดด้วยเหมือนกัน ครับผม แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผมอะได้ไปเจอคลิปของอาจารย์กล้วยครับ อาจารย์กล้วยคือใคร อาจารย์กล้วยก็คือนักปฏิบัติธรรมที่สอนธรรมะใน TikTok นี่แหละครับผม ซึ่ง ซึ่งผมจำ ผมอะจำได้เลยว่า คลิปแรกที่เจออะผมเลื่อนไปใช่ไหม แล้ว พอได้ฟังไปสักพักอะใจของผมอะมันรู้สึกแบบนิ่ง สงบ เย็น และที่สำคัญคือสบายมาก และผมก็ หลังจากนั้นนะผมก็ติดตามมาโดยตลอดเลย และไปไปมามาก็ได้รู้จักกับ หลวงตาสินทรัพย์ อาจารย์บี ครูบาฉายครูบาชัยวัฒน์นี่แหละและแต่ว่าผมผมก็ฟังองค์อื่นองค์อื่นด้วยด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นหลวงพ่อพุทธทาสหลวงปู่ชา อย่างเช่นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมผมก็ฟังผมอะชอบชอบอาจารย์เบียร์มากผมเป็น big fan อาจารย์เบียร์มากอาจารย์เบียร์เผ็ดร้อนสุดๆเลย แล้วก็ผมอะฟังไปฟังไปก็แบบเกิดศรัทธาแล้วก็เกิดปัญญาที่มากขึ้นแล้วก็คิดว่าครูบาอาจารย์เหล่านี้ครับสามารถที่จะช่วยเราได้แต่สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆอ่ะ มีแค่ตัวเรานี่แหละที่จะช่วยช่วยเหลือตัวเราเองได้ครับ พวกท่านอ่ะแบบให้ได้แค่แบบแนวทางอ่ะแต่ ตัวเราอ่ะก็ต้องนำมา ปฏิบัติและก็พยายามด้วยตัวเองอยู่ดีครับผมฟังเทศน์ฟังธรรมไปเนี่ยมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าผมอะยังแบบมีกิเลสเต็มหัวใจอยู่เลยไง ศรัทธาก็ยังน้อยวิริยะก็ยังน้อยสติสมาธิปัญญาก็ยังน้อย ห้าอย่างเนี้ยก็จะเรียกว่าอินทรีย์ห้าอินทรีย์ห้าของผมเนี่ยก็ยังน้อยอยู่เลย แต่ว่า ยังไงผมก็ต้องขัดเกลากันต่อไปครับมันทำให้ผมนึกถึง พี่ตูนวีแกนเลยโอ้ยถ้าพี่ตูนวีแกน มาย้อนดูคลิปนี้นะครับผมเป็น เอฟ ซี พี่ตูนจริงๆครับผมพี่ตูนเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมในการออกกำลังกายและการฝึกจิตฝึกใจมาก พี่ตูนวีแกนเคยบอกว่า ชีวิตนี้ เราจะต้องปฏิบัติธรรมให้ได้มากที่สุดแต่แต่ละท่านท่านก็บอกแบบนี้เหมือนกันให้แบบ การให้เอาการปฏิบัติธรรมอ่ะ เป็นที่หนึ่งส่วน เรื่องทางโลกอ่ะไว้เป็นอันดับสองท่านก็บอกว่าอย่างนี้และก็หนึ่งในหลักที่นำมาใช้ได้ง่ายที่สุดนั่นก็คืออริยสัจสี่ครับ คือความจริงสี่ประการที่จะช่วยให้เราเนี่ยรู้จักสาเหตุของความทุกข์และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความทุกข์ด้วยการแบบพัฒนาจิตใจให้สงบและมั่นคงขึ้น ผ่านการปฏิบัติตามแนวทางของมรรคเช่นแบบการมีสติการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมและก็ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ครับผม และหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะมากอย่างเช่นแบบสติปัฏฐานสี่ มรรคมีองค์แปด ซึ่งหลายๆเรื่องอ่ะผมเองอ่ะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อ่ะสุดท้ายของสุดท้ายที่สุดอ่ะธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นแก้ทุกข์ครับ ถ้า เราแก้ทุกข์ได้เมื่อไหร่อ่ะเราก็สบายเมื่อนั้นเลยครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคำสอนที่ผมอ่ะชอบมากเลยก็คือ สิ่งใดเกิดขึ้นอ่ะสิ่งนั้นอ่ะย่อมมีเหตุและก็ปัจจัย ซึ่งผมคิดว่า มันเป็นหลักคำสอนที่แบบมีปัญญามากเป็นหลักสอนหลักคำสอนที่แบบมันมันมันดูแบบมี มีความสมเหตุสมผลมากอ่ะ ซึ่งนั่นแหละ มันก็ทำให้ผมแบบ โอ้ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่แบบตั้งใจมาดูถึงตอนจบขนาดนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ผมมาชอบอ่านคอมเมนต์มากๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อาริกาโตโกไซมัส。